<coughs> ดูน้องทรายลงโคลนพิเศษกลับมาเนี่ย กลับมาที่นี่แล้วนะเมื่อกี้ ไปนู่นมาเนาะ เราไล่ออกมานี่นะมีมีแบบอาหารเยอะอยู่ที่บอกเพิ่งเมื่อกี้นะ คลิปที่แล้วเออคลิปที่แล้ว <laughs> จะทำต่อให้ในนี้มันดีนะ ภายในตัว มาแกล้งแกล้งมาหน่อยดิ ขู่จับนิ้วเขาแน่งอะแน่นแน่นเลย เดี๋ยว สะบัดแรงว่ะเฮ้ย ดีดีดีดูตามันดิ <laughs> ดูดิ เฮ้ย เธอจะดุจริงๆเว้ย ทำไมเธอดุจริงๆอ่ะทำไมเธอเป็นผู้หญิงเธอดุขนาดนี้อ่ะ เออเธอดุอย่างนี้เธอจะมีผัวไหมฮะ <laughs> ดูดูดู ไม่ชอบฟังเหรอ ฮะ บอกว่าไม่มีผัวนี่เธอจะตีฉันทันทีเลยไม่ใช่มันนะ เออ มีผู้ชายชอบไหมอย่างเงี้ยมีผู้ชายไม่ชอบนะดุร้ายอย่างเงี้ย เออ ไม่มีผู้ชายคนไหนชอบหรอก ดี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  เออก็ไม่ได้แกล้งหรอกแค่พูดเฉยๆอ่ะทำไมเธอฟังรู้เรื่องเหรอเออ ฟังรู้เรื่องเหรอ มาแล้วดูดิอันนี้มันน่าจะมีขี้มาเนาะมันไม่กินวะ กินหรือไม่กินเดี๋ยวต้องกลับมากินอยู่ดีนะเดี๋ยวเราไปถ่ายนี่ แม่มันพาไปไหนวะเนี่ย แม่พาไปข้างล่างแน่เลยเดี๋ยวเราตามมันไป แม่มันได้เป็นผู้นำนะ ไปไหนเนี่ยพูดนี้ไปตามไปหมด มือน้องสายนี่ เร็วเลยน้ำมือเนี่ย มันน่าจะมากินที่รางวัลมาให้เมื่อ เอ่อเมื่อเช้าเนาะอาจจะเป็นไม่ใช่เมื่อเช้าอาจจะเป็นเที่ยงเนาะ ที่แบบเอ่อเพื่อนๆฝรั่งมาดูกันเนาะ จะเป็นเที่ยงเลยเพราะว่าวันนี้ฝรั่งมาแค่ครั้งเดียวเนาะ เดี๋ยวเราตามให้ตาติดๆเลย มาหาที่นี่ พาไปทุกที่ นี่น้องทรายเลย แบบโบอี้กลัวนะโบอี้นะ คุณแม่ยักใส่ปากเดียวเลย คุณแม่ไม่กินนะอันนั้นมันเหยียบด้วยแล้วก็ มันขี้ด้วยมันฉี่ด้วยมันรังเกียจขี้ตัวเองเนาะแม่บากับพวกนี้ทุกตัวแหละรังเกียจขี้ตัวเองมาก แล้วมันกินแล้วมันขี้ไปเลยนะ ขี้โบหาร ขี้โบหารด้วย นี่ถอยถอยทำไมวะ สัตว์ตัวนี้มันรักกันยังได้ยังไงวะ ไม่ชอบกันนะบางทีบางทีก็ไม่ชอบมันไม่ชอบหรอกแต่ว่าแค่มันเล่นเฉยๆเนาะ นี่นี่ก็เล่นนะ รู้ว่าเขาไม่ชอบมันก็ไปเล่นเนาะ นี่ไม่ชัด เป็นกล้องโทรศัพท์เนาะจะได้กล้องแบบดีๆมาถ่ายเนาะ จะให้เพื่อนได้ดูชัดเจน ใกล้ๆอย่างนี้เนาะ มาแล้วมาแล้วบีบมาแล้ว เออยังไงก็ขอจบคลิปที่เท่าแม่ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ ไปละ